สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีรยุทธบุญมาวัฒน์นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึง ถึงข้อกำหนดของ ISO เก้าพันหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า นะครับผม ซึ่งข้อกำหนดจะมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะครับ ในแต่ละข้อเนี่ยจะมีอะไรบ้าง จะพูดถึงในเรื่องของอะไรบ้าง ไปฟังกันเลยครับ
Okay.
ข้อกำหนดของ ISO เก้าพันหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า นะครับ จะมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งผมจะไม่พูดถึงข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม นะครับ แต่จะมาพูดถึงข้อ สี่ ถึงข้อ สิบ นะครับ ข้อ สี่ นะครับ จะเป็นบริบทขององค์กรนะครับ จะมี สี่ ข้อย่อยด้วยกันนะครับ ก็จะมีความเข้าใจเกี่ยวกับองค์กรและบริบทขององค์กร ความเข้าใจ ความต้องการ และความคาดหวังของผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ การพิจารณาขอบเขต ระบบบริหารคุณภาพขององค์กรนะครับ ซึ่งข้อ สี่ นี้จะพูดถึงภาพโดยรวมขององค์กรนะครับ ข้อ ห้า นะครับ การเป็นผู้นำนะครับ สิ่งที่ผู้นำจะต้องทำก็คือนะครับ การมุ่งเน้นไปที่ลูกค้านะครับ กำหนดนโยบายนะครับ พอกำหนดนโยบายออกมาแล้วนะครับ ก็จะต้องทำให้ อยู่ในรูปแบบของเอกสารนะครับ พอมีนโยบายในรูปแบบของเอกสารเสร็จแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการสื่อสาร ให้ทุกคนในองค์กรเนี่ยเกิดความเข้าใจนะครับ เพื่อนำไปปฏิบัติในองค์กรนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปก็จะเป็นการกำหนดความรับผิดชอบและหน้าที่ในองค์กรนะครับ นี่ก็จะเป็นสามข้อหลักๆนะครับ ที่ผู้นำจะต้องทำนั่นเองนะครับ ข้อ หก นะครับ การวางแผนนะครับ แผนงานที่เราจะต้องวางมีอะไรบ้างในระบบนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของควบคุมความเสี่ยงและโอกาสนะครับ ในเรื่องของ เค พี ไอ นะครับ การวางแผนการเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่เราจะต้องวางแผนงานนะครับ ในข้อ หก นี้นะครับผม ข้อต่อมานะครับ ก็จะเป็นข้อ เจ็ด นะครับ ข้อ เจ็ด ก็จะเป็นการสนับสนุนนะครับ สนับสนุนก็จะเป็นพวกทรัพยากรนะครับ ทรัพยากรจะมีอยู่สองอย่างนะครับ ก็จะเป็นทรัพยากรที่สามารถ จับต้องได้และ จับต้องไม่ได้นะครับ ทรัพยากรที่สามารถจับต้องได้ก็จะเป็น บุคลากรนะครับ โครงสร้างพื้นฐาน อาคารนะครับ รถบรรทุกนะครับ ทั้งหมดที่เป็นทรัพยากรที่สามารถทำให้เรา ผลิตได้นะครับ แล้วก็จะมีทรัพยากรที่เราไม่สามารถที่จะจับต้องได้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของความสามารถนะครับ ความตระหนักนะครับ แล้วก็เอกสารข้อมูลนะครับ ก็จะอยู่ในตัวนี้ด้วยนะครับผม มาถึงข้อ แปด นะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องการปฏิบัติงานนะครับ ก็จะพูดถึงในเรื่องของอ่าการวางแผนงานนะครับ การพิจารณาข้อกำหนดของผลิตภัณฑ์นะครับ สมมุติว่าเราผลิตหลอดไฟหลอดนึงนะครับ เราก็จะต้องมาพิจารณาว่า ข้อกำหนดของหลอดไฟเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมีการพิจารณาข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องของผลิตภัณฑ์นะครับ การทบทวนข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นะครับ นอกจากนี้เราก็ยังไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานได้นะครับ เราจะต้องมา ออกแบบก่อนนะครับ ในข้อ แปดจุดสาม นะครับ การออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ จะพูดถึง สอง แบบนะครับ ก็คือแบบที่ หนึ่ง ถ้าลูกค้าให้ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าตัวอย่างเรามาเนี่ย เราก็ ออกสามารถออกแบบ กระบวนการผลิตได้นะครับ แต่ถ้าในแบบที่สองเนี่ย ลูกค้าไม่ได้ให้อะไรเรามาเลยนะครับ ไม่ได้ให้โปร product ไม่ได้ให้ ตัวอย่างสินค้าหรือตัวอย่างของแบบมาเลยเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องที่จะออกแบบ product นั้นด้วย นะครับผม ครับข้อ แปด ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในข้อ แปดจุดสี่ นะครับ จะพูดถึงการควบคุมผู้ให้บริการภายนอกนะครับ ด้านกระบวนการนะครับ นั่นก็คือ outsource นะครับ ในข้อกำหนดของ ISO เก้าพัน เนี่ย มอง outsource เหมือน เป็นหนึ่งในกระบวนการผลิตนะครับ เราจะต้องมีวิธีในการควบคุม outsource เหมือนควบคุมกระบวนการการผลิตของเราด้วย นะครับ ข้อ แปดจุดห้า นะครับ การผลิตและการบริการนะครับ จะพูดถึงการผลิตทั้งหมดเลยนะครับ จะต้องมีการดำเนินการอะไรบ้างเกี่ยวกับการผลิตนะครับ พอผลิตเสร็จแล้วจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ข้อ แปดจุดหก นะครับ ก็จะเป็นการตรวจปล่อยผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะเป็นหน้าที่ของ คิว ซี คิว เอ นะครับ ที่จะมาตรวจสอบ ผลิตภัณฑ์นะครับ ส่วนข้อ แปดจุดเจ็ด นะครับ จะเป็นการควบคุมผลลัพธ์นะครับ ที่ไม่เป็นไปตามข้อกำหนดนะครับ ก็อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตไม่ได้ตามสเปคนะครับ ไม่เป็นไปตามข้อกำหนด นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่น่าสงสัยนะครับ มันก็จะมีวิธีการจัดการในการคัดแยกหรือทำอะไรก็ตามนะครับผม การปฏิบัติจบลงไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมา ข้อ เก้า นะครับ ข้อ เก้า ก็จะเป็นการประเมินสมรรถนะนะครับ เราจะประเมินกันอยู่ สาม ส่วนนะครับ คือนำผลความพึงพอใจ เค พี ไอ ข้อมูลทั้งหมดนะครับ เอามาประเมินนะครับผม เก้าจุดสอง นะครับ การตรวจติดตามภายในนะครับ เราก็จะเอาวิธีการเนี่ยมาตรวจมาตรวจสอบคนหรือ การทำงานนะครับ ว่าเป็นไปตามข้อกำหนดหรือเปล่านะครับ ส่วนข้อ เก้าจุดสาม นะครับ การทบทวนโดยฝ่ายบริหารนะครับ อ่า เขาก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาประชุมร่วมกันนะครับ ว่าอะไรคือปัจจัยนำเข้าอะไรคือปัจจัยนำออกนะครับ ที่บังคับว่าจะต้องมี นะครับผม ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อ สิบ นะครับ คือการปรับปรุงนะครับ อะไรที่เราต้องทำเพื่อเป็นการปรับปรุงบ้างนะครับ จะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือทั่วไปนะครับ อันที่สองคือสิ่งที่ไม่เป็นตามข้อกำหนดนะครับ แล้วก็เอามาวิเคราะห์นะครับ โดยการใช้ เช่นผังก้างปลาอย่างนี้ครับ ถ้าเรามองว่าจุดไหนเป็นจุดที่เสี่ยงหรืออาจ ไม่สอดคล้องกับข้อกำหนดนะครับ เราก็ทำการแก้ไขและป้องกันเลยนะครับ แล้วก็นำมาปรับปรุงอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ